แต่ก่อนนั้น ฉันยังแปลกใจ ที่เห็นใครรำลาจากกันด้วยการร้องไห้ แต่บัดนี้ เมื่อเราต้องไป ก็ถึงวันที่ฉันเข้าใจว่าเพราะอะไร เมื่อเราต้องไป
คิดไม่ออกเอาไงเอาไง
โอ้คิดไม่ออก
หมูอ่ะอ่ะ
เอาไงอะ
เฮ้ยแฟนมารอแล้วกล้วย
ไอ้ทำไมแกไม่ว่ากล้วยบ้างวะ
เออ
จะให้พูดยังไงอะ
แก
แกดูเหอะ
เออ
มันเห็นแฟนสำคัญกว่าแกนะเว้ย
แกทำงานให้มันตลอดเลยไม่ให้มันทำเองแล้วเนี่ยเวลาแฟนมันมาแกก็ไม่ว่าอะไรมันบ้างเลย
เออ เดี๋ยวมันจะได้ใจนะเว้ยเพื่อนกันอ่ะมันก็ต้องช่วยกันดิวะ
หมดอย่างนะ
อะไร
เป็นอะไร
เราทะเลาะกับนุกมา
ไม่มีอะไรหรอกโหยคิดมาก
นุกมีคนอื่นแล้วอ่ะ
เออก็ยังมีเพื่อนไง
เราไม่เข้าใจเลยอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอก
เมื่อไหร่มึงจะโทรมา
ใจเย็น
เฮ้ยนุกโทรมา แม่ล่ะ
เป็นไงล่ะ
มีทุกทีอ่ะ มีความสุขไปหาแฟนทุกทีไรมาหาแก
เออแกทำได้ไงวะแกยอมได้ไง
เออเราก็ไม่รู้เว้ยว่าพวกแกอะความหมายคำว่าเพื่อนของพวกแกมันเป็นไงแต่ในความหมายคำว่าเพื่อนของเราอะไม่ว่าเพื่อนจะทุกข์หรือจะสุขอะยังไงมันก็คือเพื่อน ไม่ว่ามันจะสุขหรือทุกข์อะเราก็ต้องอยู่กับมันอยู่ข้างๆมันมันมีความสุขเราก็สุขไปกับมันมันทุกข์เราก็ปลอบมันเออมันยังไงมันก็เพื่อนอะมันก็เพื่อนกัน
ยกโล่ดีเด่น
เออให้มันไปเลย
อืม ดี
เพื่อนรักจัด เพื่อนด
โล่อะไรรู้ไหีม
จัด
เพื่อนดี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 ที่สุดในโลก มันเอาไปเลย
อืม
แค่คิดถึงกันในวันเหงา ใจ ในฐานะคนไกลที่มาอยู่ใกล้เมื่อเธออ่อนแอ เพราะคนในความรักเธอ ต้องเป็นเขาที่เธอแค่ ฉันดูแล ได้แค่ส่วนความ เหงา เธอ
ไอ ไอเรารู้แล้วแหละว่าแกเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับเราขอบคุณนะขอบคุณจริงๆ
ถ้าหากไม่รัก จะทำอย่างนั้นทำไม จะคอยจ้องเธออย่างนั้นไปเพื่อใคร ไม่ใช่เธอหรอกนะถ้าหากไม่รัก จะมาทำไมให้เธอ เหตุผลข้อเดียวสำหรับฉันคือรักเธอ อยากให้เธอรู้อยากให้เธอเข้าใจ